จูงวัวคู่ใจ
ซื้ออย่างนะครับ
พ่อเขาให้เราขาย
หอยบีด อยู่ปอใดเหรอครับ
ราคาก็ต่อกันได้อย่าเกรงใจคนไทยด้วยกัน
อยู่มหนึ่งโรงเรียนใดครับ คะ พดุงสารคามนะคะ
เลี้ยงมันมากับมื
มาถูกนัดบ่ครับ
อ ตัวเขาชื่อจอห์นสัน
มาถูกนัดเลย อืม ไหนลองลองโชว์ลีลาหน่อยอัน
ร่างกายก็ยังแกร่งยังแข็งขันรับประกันได้เลย
เปิดราคางัวให้พี่เบิ้งนะ
มีวัวมาขายเนาะมีวัวมาขายโอ้ซื้อซื้อบ่อายซื้อเนาะซื้อเนาะ
อันตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เอาวัวมาขายเอาเงินไปใช้ผ่อนส่งดอกเบี้ยเดิมไปก่อน
ยี่สิบแปดเนาะครับ อืมสูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบวกนะคะแล้วต้นน้อยนั่นเดี๋ย
เคยอยู่ด้วยกันมา ลุยทุ่งลุยนาทุกวัน
สามสิบสาม อืม
ตะโกนเรียกดังลั่นว่าจอห์นสันประเดี๋ยวมันก็มา
ต่อรองได้บ่ครับ อ๋อ อ่า ฝากเบอร์โทรหอยบีดได้บ่ครับ
เคยใช้มันต่างหมอนอิง
อ่าครับ
เคยพักเคย